สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Steam นะครับ ชื่อว่าเกม Samurai Warrior ห้า นะครับ ก็เป็นเกมที่แบบว่าแนวแบบฆ่าฟันกันเลยนะครับ เดินหน้าฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคครับ ระหว่างที่เราจะเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะบอกเกี่ยวกับวิธีการเล่นแล้วกันเนาะนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าถ้าใครเคยเล่นเกม One Piece Warrior หรือเกมเอ่อพวกสามก๊กในสมัยแบบ พี ซี ไม่ใช่ พี ซี เกมเพย์นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยุคในเกมเขาเรียกว่ายุคอะไรนะเซ็งโกคุนะครับ เป็นยุคในเกมอันนี้นะครับ ก็นี่นะครับเราจะได้รับบทเป็นโนบุนากะนะครับ โอดะนะ โอดะโนบุนากะนะครับ ก็ตัวละครนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับ ก็เป็นตัวละครที่มีมานานนะครับ แล้วก็ดังด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ อันนี้เราก็จะได้รับบทเป็นตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นตัว demo อยู่นะครับ สามารถโหลดเล่นได้ที่ Steam นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ
今川家の人質となるはずだった徳川家康を奪取し、
นี่นะครับตอน part ที่แล้วนะครับเราสู้กับ
信長は兵を引き上げた。
คนขวามือนะครับ
家康を得て三河にくさびを打ち込んだ信長は、次なる一手として
อันนี้เขาก็จะเล่าเรื่อง
北に隣接する
แบบว่า
美濃への侵攻を決断。
มีสงคราม
この頃美濃では、
ระหว่างเมืองกันนะครับ
剣法、マムシの異名を取る道山は、
นี่นะครับก็ตามนี้เลยนะ
信長の父信秀も攻めあぐねた難敵であった。
เราจะได้รับบทเป็นตัวซ้ายนะครับ
真っ向から挑んでも
ไอ้น่าจะต้องปะทะกันแล้วล่ะครับ
美濃襲撃。
อันนี้ก็เป็นสหายร่วมรบของเรานะ
兄上。だからこそ挑むのだ。
อันนี้เดี๋ยวเนื้อเรื่อง
もし
恐れな。
ให้เพื่อนๆมาอ่านเอาเอง
やめようか。
一は兄のことをよく。
แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับถ้า
もし。
伸び。
เพื่อนๆอยากจะลองโหลดตัว demo มาเล่นนะครับ
聞いたか。
เดี๋ยวไม่งั้นคลิปมันจะนานไปนะครับ
はい。半蔵。
นี่นะครับ เราน่าจะได้เล่นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเกมยังเป็น demo อยู่นะครับ
俺のやり方見せてやろう。
เราดูของสวมใส่กัน Attack เท่ากันหมดเลย โอเค เราใส่อันนี้ไปละ มี Ultimate Skill ด้วย อ๋อ นี่ไง อันนี้ก็เป็นสูตรในการกด กด combo ฮะ ต้องใส่ Ultimate Skill ด้วยเหรอ โอเค เราเลือกอันไหนดี นี่แล้วกัน ให้ใส่ครบเลยเหรอ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นช่วงสงครามยุคเซ็งโงคุนะครับ
美濃のマムシを退してやろう。目指すは稲葉山城だ。全軍進め。
อ๋อ Ultimate Skill
まずは手近な砦を奪い、
โอเค
足がかりにするぞ。
ผมพอเข้าใจ ให้เราไปทางซ้ายเหรอ
稲葉山城は父上でも落とせなかった堅城。
อันนี้เหมือนเพิ่มบัฟให้เราเลยนะ
前線は危うい。位置は本陣の守りを頼む。
わかった。ここは任せて。あんまり無茶はしないでね。
นี่ไงทำลายโล่นะครับ คอมโบค่อนข้างที่แบบว่าใช้ยากนิดนึงนะครับ
総大将が自ら先陣に立って武働きとは、織田の当主は噂通りのうつけなのか。
โอ้ยไม่แตกเลยฮะ ทำลายไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร ทำลายไม่ได้แล้วกดนี่ นี่แตกแน่นอนครับ เราไปช่วยเพื่อนกัน เขาให้เราไปทางซ้าย ซ้ายล่าง ตรงนี้มีอะไร
お相手いたす。
อ๋อ อยู่นี่ อืม อุ๊ย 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 เมื่อกี้เขา คอมโบใส่เราด้วย อีกแล้ว อือหือ ดีเมื่อกี้กันได้ เขาปั้นน่ะ อือหือ พวกนี้เก่งจัง อืมกันได้กันได้อยู่ อืม ขอคืนนะครับ นี่
足がかりとする砦を確保できたようだな。
あの男、非凡の将か、誠のうつけか。
ไปต่อไปต่อ
推し量るならば今が好機。
เจออันนี้แก น่าจะเป็นศัตรูเรานะตัวเมื่อกี้ อันนี้เป็นตัวละครของเรานะ
斎藤家家臣、明智十兵衛光秀と申す。
โอเค น่าจะได้ดวลกันแล้วล่ะ
そのうつけた戦ぶり、織田家当主、信長殿とお見受けするか。
ถอยก่อน
まだ名乗りにこだわるか石頭。いかにも俺が織田信長だ。
อืม
相手はあの斎藤道三。しかし兄上ならばきっと。
油断は禁物でございますぞ若。信長様を過信して命を縮めることなきよう。
อืมเป็นการบัฟนะเมื่อกี้ อุ๊ย โอ้โห โคตรเท่ อืม เคลียร์ เคลียร์โล่ไอ้พวกนี้ตลอดเลยเนี่ย โอเค
無礼ながら一旦引かせていただく。
わざわざ敵に断りを入れて引くか。
เราจะยังไม่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ
腕は立つようだが妙なやつよ。
織田本陣を攻撃せよ。
แหวกเข้าไปแหวกเข้าไปแหวกเข้าไป
うつけ殿に兵法というものを教えてやれ。
まずい、
แหวกเข้าไป
斎藤勢を抑えきれぬ。斎藤勢が押してきている。
เมาส์เร็วมากเลยครับตอนนี้
このままでは本陣を守りきれぬぞ。
เราต้องยึดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ
東西から同時に敵が。一方だけでも私が何とかしなければ。
信行はあちらに動いた。
ไม่หมดอีก
ならばもう一方の敵は俺たちが止めるぞ。
ดูดิให้ทำอะไรอีกให้วิ่งลงข้างล่างอีก
ここで斎藤勢を食い止める。織田の本陣に行かせてはならぬ。
เราเรียกม้าได้ด้วยนะ กดตัว E นะครับเรียกม้านะ ฟันไประหว่างทางก็ฟันไป
織田信長、美濃を謳歌した愚行、死して悔やめ。
もしも死んだら悔やんでやろう。俺は殺されても死なんがな。
อืม กดอันติไปเลย อืมพุ่งไปพุ่งตรงเข้าไป นี่นะมา
織田勢が東西に分散している今が好機だ。
โอเค เคลียร์แล้ว
出撃の合図を。敵本陣を叩くんだ。
合図が出たか。おい、俺も行くぞ。敵本陣を落とせば親父も俺を見直すだろう。
อืมฟันไป
西側の脅威は去ったな。
ไปวิ่งไป
あとは東の敵さえ抑えれば。
織田ごときに勝手はさせぬ。出るぞ。
開門。
เจอ
斎藤勢は焦って砦から出てきた。奴らを掃討し、道産のもとへ攻め進むぞ。
เจอระดับบอสอยู่นะเนี่ย อ่า
どけどけ、俺の邪魔をするんじゃねえ。
อะไรเอ่ย
お前が信長か。評判通りうつけた面をしてやがる。
นี่ให้เราไปแคมป์เหรอเนี่ย
イノシシ面でそう吠えるな。
誰がイノシシ面だ。
ขอเก็บ เก็บ quest ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ならねえ、叩き潰してやる。
なんとか本陣への攻撃は防ぎきったか。だいぶ兵を消耗してしまったな。
うん、敵本陣を落とせると思ったのに、織田勢は思ったよりもしぶといみたいだ。
ไหนดูสิ อ๋อให้ปกป้องแน่ๆเลย ใช่ไหม
それより先に進ませはせぬ。我ら美濃三人衆の武、とくと見よ。
น่าจะให้เราปกป้องนะครับ ยังมาเรื่อยๆเลย อืมลูดเข้าไป ลูดเข้าไป
尋常に勝負いたせ。
มีโล่อีก ให้สองเลยมา
この俺を止めようとて無駄よ。
ให้สองเลย
どうにか織田の勢いを止めないと。
อืม
ご詰めに出陣の合図を。
แต่ละด่านนี้โคตรนานเลยนะครับเนี่ย
先ほどから小細工しているのは道さんではなくあいつか。捨ておけんな。
聞かせていただこう。
นี่มีตัวนี้อีกตัวนึง ในกองกำลังของเราเนี่ย โอ้ยธนูธนู โอ้ยธนู โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเนี่ย
邪魔者は除いたぞ。進め。
ほう、なかなかやる。
น่าจะต้องขึ้นไปหาตัว
織田信長、ちと興味が湧いてきたわ。
เจ้าตัวบอส ข้างบนซ้าย อืมลูดเข้าไป หนูโคตรเยอะเลย เยอะมากเยอะมากธนู
この俺を止めようとて無駄よ。
無策で稲葉山城を落とすつもり？
อืม
いくら勢いがあっても無茶だと思うな。
มี quest ไหมทำอีกแล้ว มีบอสอยู่นั่นไงจริงด้วย อืมลูดมานี่ไงตัวเด็กนี่
目障りだ。
มันทำไม่ตายนะครับ
壊してくれる。
อย่างเท่เขาบอก เรียบร้อย
強引だな。彼らの力を見くびってたみたいだ。
軍師が倒れて増援が止んだか。
เราต้องยึด ตรงนี้ด้วยนะทางเข้า
残る連中はそこが知れていよう。先へ進むぞ。
そうやすやすと進ませぬ。者ども押し出せ。
เคลียร์หมดเคลียร์หมด ตอนนี้ยึดได้เยอะแล้ว
この音、敵兵を鼓舞する陣太鼓か。
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ
見過ごせんな。
อืม พอเข้าใจได้ให้ยึด โอ้โห เอาไม่ลง มันเป็นโล่ธรรมดา อืม อืม โล่หนาก็เท่านั้นนะ ตัวฆ่าตัวที่ถือกองเหรอ มันจะเรียกพวกเหรอ อยู่ไหนอะ
お主、わしの手柄となれ。
อ๋อเจอแล้วอยู่ในนี้ โอเค เฮ้ย นี่นี่นี่มีตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องยึดตรงนี้ด้วยนะ
この俺を止めようとて無駄よ。
อืม เฮ้ย อืม อืม
敵兵の士気を高められては厄介だ。あの手の連中は先に倒しておくに限る。
เรียบร้อย ดูศัตรูเต็มไปหมดเลย
道山様のもとへ行かせるものか。俺の刃で止めてみせる。
มี quest มาทำอีกแล้ว
開門。戦力を見誤ったか。
เป้าหมายอยู่นู่น นี่ไง อืม อืม มาสิ อุ๊ย มันฟัน มันฟันแล้วเหมือนเราติดน้ำแข็งด้วย มาสิ โชว์ท่าไม่ตายแบบโคตรเท่เลย
壊してくれる。
次は勝つ。
เรียบร้อย
いずれまた戦場で手合わせ願おう。
開門。
だいぶ手こずったが、道産まではもうすぐだ。
ใครที่เป็นสาวกเกมแนวนี้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ แค่ฟัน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  แล้วก็ทำ quest นี้หน่อยๆครับ สามารถลองโหลดมาเล่นได้นะครับ เป็น Samurai Warrior ภาค ห้า นะครับ มายึดให้หมดนะเราอะโอเค ตอนนี้จะเข้าไปข้างในแล้วโอ้โหอย่างเยอะเลย นี่นะครับ เดินหน้า ฆ่าไม่เลี้ยง
この俺を止めようとて無駄よ。
เดินหน้าฆ่าไม่เลี้ยงเลย เคลียร์หมด โอเค เหลือกองหนึ่ง เราจะบุกในนี้แล้ว น่าจะเป็นบอสใหญ่อยู่ในนี้นะครับ นี่ บุกเข้าไปเลย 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 บุกเข้าไปเลย
お主の器、マムシの牙で測ってやるとしようか。
ธนู เราต้องไปกำจัดธนูก่อน
俺も道産を侮るほどうぬぼれてはいない。
ธนูนี่น่ารำคาญมากๆ
総身の力を持って仕留め。
เอาสิมาเดินทางไม่ตายอยู่ไหมล่ะ
目障りだ。壊してくれる。この信長こそが天下無双よ。
ไหนอยู่ไหน บอสอยู่ไหน
いける。
อืม เปิดอันติอีกอย่างหนึ่งนะครับ
支えきれぬ。救援はまだか。
ที่จริงท่านี้ใช้พร้อมถ้าไม่ตายจะแรงมากเลยนะครับ
なるほど、存外やりよるが。我が城を攻める余力まではあるまい。
ชนะแล้ว
ここまで追い詰めたが、味方の損害も大きい。城攻めはまたの機会だ。こたびは引こう。
稲葉山城。
อันนี้เดี๋ยวเนื้อเรื่องก็จะให้เพื่อนๆเข้ามาเสพกันเองนะครับ เลเวลห้าแล้ว ความแรงดาบเท่าเดิมเลย โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อันนี้ก็จบแล้วครับ ในการเล่นผ่านไปหนึ่ง
不服か。
หนึ่งด่านนะครับ
この。
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับ อันนี้เหมือนว่า ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็ตัว full version ยังไม่มานะ อันนี้ก็จะมาแบบแค่อันเดียวนะครับ แบบนี้ เนี่ยนะครับ ตัวละครก็มีให้เราเลือกแค่หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เปิดไม่ได้แล้ว โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ